สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมทางเพจเรานะครับ จัดส่งงานนะผมจังหวัดสกลนครนะผมสั่งเป็นชุด โปรตอน paint ไร้สายนะครับ กับหม้อแปลงไร้สายนะครับเป็นชุด paint ไร้สาย ราคา 2,990 บาทครับผมเครื่องตัวนี้มีรับประกันให้ 15 วันนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาทักมาทางเพจเราได้นะครับจะรับเคลมตัวใหม่ให้ภายใน 15 วันนะครับแต่ว่าหลังจาก 15 วันไปแล้วทักได้นะครับรับซ่อมตามอาการนะครับผม ปกติเครื่องตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็ชุดนี้ลูกค้าสั่งเป็นน้ำยาลอกลาย AI เพิ่มนะครับ แล้วก็เข็มค้าเบอร์นะครับผมเข็มฮอกค้าเบอร์นะครับ1กล่องนะครับ ทางเพจเราแถมน้ำยาปั๊มโฟมนะครับน้ำยาทำความสะอาดปั๊มโฟมมาให้นะครับ นี้เอาไว้เช็ดนะครับผมเวลาสักนะครับ มาดูหม้อแปลงกันก่อนเลยนะครับ หม้อแปลงตัวนี้เราชาร์จแบตไปให้นะครับผมก่อนส่งเราจะชาร์จเช็คนะครับผม รันเครื่องไว้นะครับ ไฟไม่ตกนะครับ หม้อแปลงมีรับประกันให้1อาทิตย์นะครับผม มาดูนะครับตัวเครื่องทำงานปกติไหมนะครับ เข็มเตะทำงานปกตินะครับผม หม้อแปลงนะครับผม หม้อแปลงทำงานปกตินะครับผม โอเคครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เข็มเตะทำงานปกตินะครับผม ต้องเพี้ยนปรับเข็มเหมือนกันนะครับผมหมุนขวาเข็มสั้นลงนะครับหมุนซ้ายเข็มยาวขึ้นนะครับผม นี่เป็นตัวโปรตอนนะครับ มีไฟแจ้งสถานะที่ตูดให้นะครับ ตัวนี้สตาร์ทไฟได้ต่ำต่ำมากครับ ไฟเบาก็ติดนะครับเครื่องตัวนี้เครื่องดีมากนะครับ ถ้าไล่เงาหรือว่าไล่เฉดบางๆนะครับผมใช้ไฟต่ำสุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเป็นชุดไร้สายอีกชุดหนึ่งนะครับผมที่คุ้มราคามากนะครับ ตัวโปรตอนนะผมเป็นเครื่องโปรตอนนะครับ ทั้งรับประกันนะผมทั้งมีโปรโมชั่นนะผม ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจติดต่อทางเพจเราได้นะครับครับผมขอบคุณครับ